ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มีข่าวสารเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่ง ระยะที่ 2 หรือเฟส 2 ซึ่งรัฐบาลเพิ่มวงเงินเป็น 3,500 บาท เตรียมเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เพิ่ม 5 ล้านคน ส่วน 10 ล้านคนที่ได้รับสิทธิ์ก่อนหน้า จะได้รับเพิ่มคนละ 500 บาท เตรียมใช้จ่ายได้ ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนมีนาคม 2564 เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2563 นายพรชัย ธีระเวช ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงิน สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ตามที่มติสบสเห็นชอบ มาตรการคนละครึ่งระยะที่ 2 จะมีรูปแบบคล้ายกับระยะแรก โดยระยะที่ 2 จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่ม 5 ล้านคน มีระยะเวลาการใช้จ่าย 3 เดือน ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงมีนาคม